อืม
อันนี้ขบวนที่กำลังจะเข้าสถานีเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่379ใช่ไหมครับ
อืมฮึ สุดสายแค่นี้นะ
ใช่แล้วครับ
ไม่ไม่ไปต่อไปพรุ่งนี้ นี้จะออกขบวนแรกพรุ่งนี้
นี่ออกขบวนแรกใช่ไหม
อืม
แล้วเมื่อไหร่391จะมาครับ
391เที่ยวหลังอะตามเที่ยวนี้
แล้ว391เข้าชานชาลาไหนครับ
อืม391เป็น388อันนี้เป็น384แล้วก็ไปดีเซลรางที่เป็น380มีเป่าให้หยุดนะเนี่ยไม่ได้เป่าให้หนี <laughs> ถอยระวังรถหน่อยระวังรถหน่อย
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่379กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของในกระเป๋า สุนัขของเรื่องการรถไฟแห่งประเทศไทย และประชาชนผู้ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟได้จำเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ